สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ผมก็ ไม่มีอะไรมากครับ บรรยากาศดีๆก็จะมาอธิบายเรื่องช่องของผมนะครับ เพราะว่าแรกๆผมเปิด ผมทำมานะครับ ยังไม่ค่อยศึกษานะครับ แต่เดี๋ยวนี้ผมก็เริ่มเข้าไปศึกษาหลายๆคนถามหลายๆท่านนะครับ แล้วก็เป็นเกี่ยวกับคลิปที่ผมลงไปนะครับ บางคลิปผมก็ต้องลบออก เพื่อเป็นการป้องกันแล้วก็ไปแก้ไขปรับปรุงนะครับ บางคลิปอาจจะ มีเสียงเพลงนะครับ ก็มีหลายๆท่านที่ ทำมาก่อนเขาก็ แนะนำมาครับ ท่านก็แนะนำมาผมก็ต้องขอขอบคุณครับ แนะนำมาว่าเออ ในรายการในการเราเอาไปเอาเพลงในแอปมาใช้เนี่ยครับ เขาบอกว่า แรกๆก็จะไม่เป็นอะไรนะครับ แต่นานๆไปนะครับ ถ้าเกิด แอปของเขามี แบบว่า มียอดสูงอะไรประมาณนี้มันจะติดลิขสิทธิ์นะครับเราก็ เป็นการป้องกันไว้ก่อนครับ ถ้าจะไปแก้ก็ต้องเข้าไปหลังบ้าน YouTube หรือมีอะไรต่อมีอะไรหลายอย่างครับ ผมก็เลยเอาแบบง่ายๆครับ ลบคลิป ลบคลิปดีกว่าครับ แล้วก็จะพยายามอัพใหม่ แล้วก็จะทำแบบ ให้ดีที่สุด อาจจะไม่มีเสียงเพลงบ้าง อาจจะมีบ้างนิดๆหน่อยๆนะครับ เดี๋ยวผมก็ต้องศึกษาในการไปหาเพลงมาใส่บางบางคลิปนะครับ บางคลิปก็ อาจจะไม่มีซะเลย เพราะว่า กลัวเรื่องลิขสิทธิ์นะครับ ยังไงก็ผมต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับ ท่านที่ติดตามผมบางทีว่า เอ๊ะจะไปไล่ดูคลิปเก่าๆที่ผมเคยลงไว้ มันอาจจะไม่เห็นนะครับ จะเป็นอะไรไม่เห็นผมก็ต้องมาแจ้งไว้ก่อนว่า คือผมลบทำการลบนะครับ เพื่อเป็นการป้องกัน ไม่ให้ติดลิขสิทธิ์ในอนาคตต่อไปนะครับ เผื่อว่า วันดีคืนดี เกิด มีการตรวจสอบขึ้นมา ผมติดลิขสิทธิ์ขึ้นมา มันก็จะทำให้ ช่อง ไม่สะดวกในการลงคลิปลงอะไรต่อไปนะครับ ยังไงก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ให้กำลังใจผมตลอดมา แล้วก็ผมก็พยายามจะหาข้อมูลดีๆ หาเหรียญ ผมจะพยายามหาเหรียญที่ แปลก เหรียญผิดบล็อกนะครับ มาให้รับชมนะครับ จะเป็น เหรียญบาทเหรียญห้าหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ มาให้รับชมนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ